สวัสดีครับกิจกรรมบนเวทีนะครับวันนี้เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น แขกรับเชิญนะครับจากช่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับจากทีมงาน ของเรานั่นเองนะครับ ช่องนี้คือช่อง RoboCafe นะครับ by Thai Collector ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเอาขอเชิญทั้งทีมเลย ทำไมทีทีมนี้มันมีคนเยอะจังวะ สงสัยเขาแจกเขาแจกไปหนักมาก เชิญเชิญอ่าเฮียจะนั่งสะดวกก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ นะครับเฮียนั่งนั่งอ่ากดนะครับนั่งแล้วกด อ่า ได้ไหม เราต้อง เวทีเล็กขึ้นมาทันตาเลย นะครับช่องนี้นะครับ เอฟ ซี เยอะแยะมากนะครับท่านใดจะด่าเตรียมตัวได้เลยนะครับ ได้ครับพี่ก้าครับคุณจะมาด่าได้ด่าได้เลยนะครับด่าได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องก่อน
ครับนะครับด่าได้นะฮะเดี๋ยวลงไปสวน
<laughs> อ่ะผมขอนั่งด้วยอ่ะสวัสดีทั้งสามท่านนะครับนะครับ อ่ะผมให้ทางช่องแนะนำตัวก่อนครับทั้งสามท่าน นะครับอ่ะเริ่มจากพี่เลย
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผมพงษ์นะครับ พงษ์ครับผมจาก RoboCafe ครับ
ทำไมพูดเบาจังวะ
ครับผมเอกชัยครับเอกครับ
ดังดิ
RoboCafe ครับ
อ่า
อ่าสวยครับ
อ่ะผ่านเลยครับสุดท้ายผ่านเลยแล้วกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
สวยครับซอยเก้าเก้าครับ
อ๋อพี่ซอยของเรานั่นเองเอาขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้ถามก่อนหยาบคายได้เบอร์ไหน
อ่าเอาเราไลฟ์สดด้วย
อ๋อ
นิดนึงนะครับเก็บ
อ๋อสุภาพสุภาพหน่อยสุภาพหน่อยโอเคโอเค
สุภาพนิดนึง
ได้ได้ได้
หลายท่านคงงงช่องนี้คือช่องอะไรวะงงมากนะครับเราเริ่มก่อนละกันว่า ใคร ช่องนี้ ใครเป็นคนก่อตั้ง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่พงศ์ก่อนพี่พงศ์เขาเป็นคนก่อตั้ง
อ่า อ่านี้พี่ฟงเป็นคนก่อตั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วล้มเมื่อไหร่จะยุบเมื่อไหร่ช่อง
คงทำไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะบอกเลยครับ
ก็จริงๆตัวช่องเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมอาจจะทำทำแบบ ทำเองอ่ะเล่นๆแล้วประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมาคือปีนี้
อ่ะ ก่อนหน้านั้นกี่ปีทำช่องมา
ทำมาสองปี
สองปีชื่อช่องอะไร
ชื่อช่องอารามโบ
อารัมโบ
อารามโบ
อ่า
ยอดซับ
สองร้อย นะครับสองร้อยทำมากี่ปีนะสองปี
สองปี สองปีนะฮะ
นะครับสองปี
แล้วก็
ช่องทำตอนนั้นทำอะไรตอนนั้นช่องอารัมโบนี่
ก็เนื่อง ตอนนั้นก็รีรีวิวของเล่นรีวิวของเล่น
มีอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ Transformer แปลงแปลงแบบ
Transformer
โง่ๆเลยอ่ะ
อ่ะแปลงแบบ
แปลงออกคลิปเลย
อ่าไม่ต้องตัดไม่ต้องต่ออ่า
ไม่พูดไม่อะไรเลยแปลงอย่างเดียว
ครับผม
นะแล้วระหว่างนั้นก็ก็ก็มาเจอลุงเจอ่ะ
มาเจอลุงเจ
เจอลุงเจ
วะลุงเจงงกันเลยว่าช่องนี้จะไม่มาเจอลุงเจอ่ะแล้วยังไงอีกยังไงอีก
เจ
ก็เราก็เจอด้านมืดไง
<laughs> แล้วก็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 
อ่ะแล้วยังไง
ก็แล้วก็มาซื้อซื้อขายกันมันก็เห็นไอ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 ซอยเนี้ย
อ่ะ
มืดๆหน่อย
อ่ะฮะ
ตลาดมืดๆซอยเก้า
อ่ะตลาดมืดซอยเก้าเก้า
ก็ด้านมืดอีกแล้ว
เก้า <laughs> ก็เลยได้ได้รู้จักกับสวย
อ่ะ ครับผม
จากนั้นก็เลยคุยคุยกับสวยว่าเอ้ย คุยกันถูกคอแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะมาทำเห็นของสวยเนี่ย ก็ก็เยอะ
อ่ะ
ของของเล่นแล้วมันเป็นสายเดียวกับที่
ครับผม
ที่พี่ก็ก็เก็บอยู่ด้วย
เก็บอ่าที่พี่ฟงก็เก็บ
เออก็เลยคิดว่าเอ้ยมาทำคลิปอะไรแล้วแบบนั่งคุยแบบอารมณ์สภากาแฟในอดีต
อ่าแบบพอดแคสต์พอดแคสต์อะไรประมาณนี้
อ่า เออมานั่งคุยนั่งนั่งเหลาความหลัง
อ่า
หุ่นเก่าๆที่เราเคยเล่น
อ่า
หุ่นเก่าๆที่เคยเคยอยากได้แล้วไม่ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ส่วนใหญ่อารมณ์คนเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นมั้งว่า
ใช่ใช่ เด็กๆขาดอย่างที่ทีมแชทเขาบอกเด็กๆขาดอ่านะครับ
ตาเออเด็กๆขาดใช่เด็กๆขาด
แล้วไงอีก
ต่อไหม
เอามีแค่นี้อันนี้เนี่ยมีแค่นี้แล้วต่อมาเป็นไงอ่ะ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ก็เริ่มจากที่พี่พงษ์ เขามาชวนใช่ไหมแล้วก็เราก็ทำไปก็ลองทำดูก่อนลองทำดูเปิดเปิดมาเสร็จปุ๊บเปิดมาเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีสองคนก่อน
อ่า อ่า อ่า
ผมกับพี่พงษ์สองคนแล้วทีเนี้ยพี่เอกอ่ะมาถึงจังหวะที่มาเช่าตู้ลุงพอดี
อ่าสองนะ อ่า
พอมาเช่า
ก่อนก่อนพี่เอกมาเช่าตู้พี่ฟงก็มาเช่าตู้ก่อนละ ก่อนที่จะมาจะมาคือเรื่องของเรื่องที่มาพันทิปเนี่ยมาเช่าตู้ผม
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิอันนี้ของพี่พงษ์อะใช่แต่คือทีเนี้ยพอ
นะครับ กูเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงกูไม่อยากจะพูด
โอ้ยด้าน
สุดยอดใช่ไหมเออ
ด้านมืดเหรอ
กูอยู่เบื้องหลังเลย
คือคือพอพี่เอกมาใช่ไหมก็เลยลองลองชวนพี่เอกคุยดูก็เหมือนอย่างที่บอกก็คืออารมณ์แบบสภากาแฟแบบที่ที่นั่งคุยกันตามคลองถมอย่างสมัยก่อนที่เราอยู่กันใช่ไหม
นะ อ่ะ อืม อ่า
ที่เราอยู่คลองถมกันนั่งคุยกันร้านกาแฟนั่งแบบว่าเอาหุ่นมาดูกันอะไรกันเล่นกันที่บนโต๊ะอะไรเงี้ยก็อยากจะทำให้มันเป็นอารมณ์นั้นอ่ารูปแบบของรายการก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
อ่า
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนจากอารามบอสอารามโบเป็นชื่อ
โลโบคาเฟ่
โลโบคาเฟ่ครับ
by Thai Collector ก่อนนี่นี่นี่โลโบคาเฟ่
อ่า
by Thai Collector อันนี้สโลแกนเลยนะครับ
โลโบ โล
เอาเอาไม้เอาไม้จ่อเลย
นี่ช่อง
โลโบคาเฟ่ by Thai Collector
อ่
อ่
ครับ
านี่คือคือสโลแกนเลยนะ
า
สโลแกน
พอเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยน
ไม่ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ต้องใช้อะไรมั้งก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากอ่าโลโบคาเฟ่ by Thai Collector ทีนี้เราตัด by Thai Collector ออกเพื่อให้ชื่อมันกระชับขึ้น
อ่า อ๋อให้เป็นโลโบคาเฟ่เฉยๆแล้วตอนนี้ก็มาทำ
อ่า ใช่ใช่ใช่
พอสองท่านมาปุ๊บมาเจอพี่เอกใช่ไหม
ครับ
พี่เอกนะครับพี่เอกนี่คือ
แฟนพันธุ์แท้เลย
แฟนพันธุ์แท้
ไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ที่เวิร์กพอยต์มานะครับตอนเซนไตนะครับ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแนะนำ
และแล้ว
ปีปีอะไร
ปีสองพันหกครับ
ปี ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ไม่ใช่
ใช่เหรออ๋อสองพันหกสุดก็ปีคศคริสตศักราชชิบหายกูนึกว่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ไอ้เหี้ยกูกี่ขวบเองวะ สรุปปีแฟนพันธุ์แท้สองพันหก นะครับตอนนั้นเข้าถึงรอบชิงเหลือแต่ตัวต่อตัวตัวต่อตัว
รอบชิงเลย
นะครับแต่เฮียเอกเราได้แค่รองแชมป์แต่ก็ถือว่าสุดยอด
ถือว่าเป็นแชมป์ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
นะครับ เข้าไปรอบนั้นรอบชิงแล้วถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าห้ารอบสุดท้ายที่ออกอากาศเนี่ยผมดูสุดยอดหมดแล้ว
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่
นะครับแต่เฮียเอกของเราได้ที่สองขอท่าแปลงร่างได้ไหมตอนที่ออกปองปีสองพันหกผมขอท่าแปลงร่างได้ป่ะเอาเอาเดี๋ยวผมขอท่าไม่ผมไม่ได้ฆ่าเฮียนะแต่ผมอยากขอท่าแปลงร่างเพกาซัสผมจำได้เพกาซัสใช่ไหม
อ๋อ
เวทีเรามันยังไม่พอดิ
ไม่พอเหรออ๋ออ๋องั้นไม่เป็นไรอ่ะเวทีเราเล็กนะครับเลยอดดูไปได้รองแชมป์แฟนพันธุ์แท้นะครับจาก
ตกเวทีไง
ครับ
Workpoint
ฮะ
อ่ะแล้วพอเฮียเข้ามาเสริมแล้วเป็นไงตอนนี้ผมรู้สึกมันเข้ากันนะพอมีเฮียเข้ามาอีกคนหนึ่ง
ครับ
เพราะข้อมูลเฮียมีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับแล้ว
อ่า
มัน เราอ่ะเจอคนที่รู้สึก เอ่อรู้สึกเคมีตรงกัน
เคมีตรงกัน
อ่า
ใช่ฮะก็คือเหมือนเมื่อก่อนนี้เลยชีวิต
เหมือนบุพเพสันนิวาสเลย
ชีวิตเหมือนกัน
อ่า
อยากเล่นก็ไม่ได้เล่น
เด็กๆขาดอ่า
แล้วก็ ใช่
เด็กๆขาด
ก็เลยมาเหมือนกันใช่ครับ
อ่า
คือคืออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกว่าอารมณ์ของ RoboCafe คือคือมันมันหลากหลายอย่างอย่างตัวผมอะมาสายสะสมเนาะ
อือฮึ
ส่วนสายดม
สายดม
สายดม
สายดม ในในคลิปส่วนใหญ่เขาบอกสายดมกลับใจอ่า
สายดม
อ่าสายดมกลับใจ
ส่วนส่วนสอยก็เป็น ขายแต่มีสะสมด้วยแต่แต่อยู่ในโซนที่
อ่า
โอ้ย
มองว่าขาย
ผมสะสมมาของไม่ครบเอาที่เหลือผมขายหมดแหละครบได้ราคาผมขายหมดแหละไม่เก็บไว้หรอก
อ่า อะไรที่ครบครบขายหมดแล้วครับแล้ว
ส่วน
เออของที่เล่นอะไม่ครบทั้งนั้นแหละ
ก็ก็เก็บที่ไม่ครบจะอยู่โชว์เหมือนร้านผมเหมือนกัน
ประมาณนั้นนะ
แต่หลังๆเนี่ยพอขายครบๆไปแล้วไม่มีเติมไอ้ที่มันไม่ครบไม่ครบ
ก็ขาย
ก็ขาย
เก่าๆมันก็ขาย
เออ
นะครับแต่ TFbyJ ไม่ขายนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้ไม่ขาย
เหรอ
เก็บไว้หาอะไรจะหมดตู้
เหรอ
เก็บไว้
อยู่แล้ว
<laughs> กูจะเคลียร์ตู้ให้มึงไงแหละ
อ๋
อ๋อ
เป็นไง
อ
เป็นไง อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ดูหลอกเลย อ่าแล้วแล้วอีกอันหนึงอย่างพี่เอกเนี่ยคือสายความรู้เข้าใจเรื่องเซนไตแล้วพอมารวมกันเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันคนละมิติเนาะแต่มารวมรวมกันมันเหมือนอาจจะไม่สมบูรณ์แต่มันเหมือนเคยเคยคุณ
อ๋อ อืม
เห็นถ้วยชาไหม
อ่ะฮะ
ที่ของญี่ปุ่นที่มันดูไม่สวยเหมือนแตกกระจายอ่ะ
อ่ะฮะ
มันดูไม่สมบูรณ์อ่ะแต่มันโคตรสมบูรณ์
โอ้โห โอ้โหกินใจไว้เนี่ยกินใจไว้ แล้วอ่ะแล้วแล้วอยู่ๆเนี่ย อยู่ๆ
คนมีอายุเล่น
พอพอเริ่มเริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น RoboCafe ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ อ่าผลตอบรับก็เรื่อยๆพี่
จากจากยอด sub ตอนแรกที่ทำมาสองปีอารามโบ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบสามตอนนี้ยอดยอด
สองร้อย
sub เพิ่มขึ้นมาเป็นพันห้าร้อยกว่า
พันห้าเลยครับ
จากประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเท่านั้น
อ่า อ่าประมาณสี่เดือนยอดอาจจะไม่เปรี้ยงมากแต่มันก็ค่อยๆโต
โอ้โห
เราเราเราพูดอย่างนี้
แต่ก็เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่องนี้นะครับถือว่าเป็น
อ่าคลิป คลิปหนึ่งประมาณสามบาทห้าบาทอะไรเงี้ยได้อยู่พี่
อ่ะอันนั้นปกติอยู่แล้ว แต่ตอนนี้จำนวนคลิปที่ที่ทาง RoboCafe ถ่ายเนี่ยแม่งโคตรเยอะเลย นะครับเขาจะมาถ่ายกันทุกวันพฤหัสถ้าจำไม่ผิด
พอดี ซีซีซีโอขยันไงซีโอว่าง
เออ คือพี่ฟงนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่นะคือ
ยอดมนุษย์
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ผมผมถามดีกว่าหลายท่านไม่รู้
อ่า ไม่ไม่ไม่มีคนรู้พี่ทำงานเกี่ยวกับ
พี่ทำงานอะไร
คือจริงๆก็ก็ก็ขายพวกสินค้าในโรงงานแต่ว่าเราเราก็พอมี
สินค้าในโรงงานเป็นของใครของพี่เองหรือว่า
อ่านำเข้าด้วยอะไรเนี่ยฮะ
ของตัวเองใช่ไหมบริษัทตัวเองใช่ไหม
ก็ก็ไม่เชิงครับ
มีหุ้นอ่ะเห็นไหมอ่ะ
หุ้นหุ้นกันครับฮะ แล้วเอ่อเราก็อยู่ในสายสะสมแต่อันนี้ที่บอกว่าเอามาทำคลิปเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราตั้งใจ ที่อยากจะทำว่าเอ้ยอย่างน้อยให้ได้อาทิตย์หนึ่งสามคลิป
อ่า
อันนี้อ่ามันก็อาจจะเกิดเหตุอะไรว่าตัดต่อลำบากแต่สุดท้าย
ได้
เราไม่ลงมือทำ
ได้ห้าคลิป อ่ะมัน
เราไม่ลงมือทำเราก็ไม่เรียนรู้
อ่า
อย่างอย่างตัดต่อเนี่ยผมก็ก็ตัดต่อจากไม่รู้อะไร
เนียน
จากที่เคยต้องทุกทีอาจจะนั่งดู Netflix ก็เลิกดู Netflix แม่งเลย
มาทำตรงนี้
นั่งตัดต่อคลิป <laughs> แต่มันก็ก็ก็ได้ความรู้ได้อะไรแล้วการ
อ่านะครับ
การการโพสอะไรเนี่ยมันเหมือนเราได้เรียนรู้แล้วก็มามาเจอสภาพแวดล้อมในการคุยมันคือสิ่งที่เรารักไง
อือฮึ
พอเรามาทำแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าทำแล้วลำบากไม่ต้องมาฝืนตัวเอง
อ่า
ไม่ต้องทำเพื่อว่าจะต้องได้ยอดซับเยอะๆหรืออะไรแต่เฮ้ยเราทำเพราะมัน
ใช่ สนุก
เราทำเพราะสนุก
สิ่งที่ชอบ
แต่มันมาเองมันมาเอง
อ่า
ทำไมทำไมทำไมพี่พูดแล้วดูหล่อจังเลยวะ
สิ่ง
พี่พูดแบบเออไม่เรียนรู้นี่แม่งพี่ว่าผมเนี่ย เรื่องตัดต่อ
ก็ คนคนทำช่องเนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว สุด
คือ คือมันไม่จำเป็นหรอกที่ว่า สมาชิกทั้งหมดอ่ะจะต้องทำเป็นทุกอย่างหรืออะไรแต่
อ่าฮะ
แต่ละคนน่ะช่วยในหน้าที่บทบาท
อืม
ที่ผมบอกว่าไอ้ถ้วยถ้วยที่มันมันไม่
ร้าวไม่สมบูรณ์
มันดูเหมือนล้าวอ่ะแต่ถ้ามันเชื่อมต่อโดยสมบูรณ์อ่ะ มันก็ออกมาดูสวยงามเหมือนถ้วยไอ้วาบิซาบิอะไรถ้วยญี่ปุ่นเนี่ย
สวย อ่า กินใจ
มันออกมา ดูสวยไง
กินใจน้ำตาจะไหลเลย
ต่อให้จะตัดต่อไม่เป็นแต่เขามีอย่างอื่น
ลองลองลองอ่านคอมเมนต์หน่อยมีน้ำตาไหลไหม นะ อ่ะก็อันนี้สำหรับคุณฟงนะครับแล้วก็ต่อมาอ่ะเฮียเอกมีอะไรเสริมเพิ่มเติม วันนี้เรื่องเซนตรงเซนไตหุ่นโชว์ไม่ต้องอ่ะคุยกันเพราะวันนี้คนเยอะมากจริงๆเดี๋ยวรอรอนิดนึงอ่ะ อ่านึกครับเฮียเดี๋ยวยังไงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับรอเฮียเอกนึกก่อนนิดนึงนะครับ
ให้สดก่อน
ไม่ ไม่พี่เดี๋ยวถามพี่พี่
เกี่ยงกันแล้วเห็นไหมขึ้นเวทีครั้งแรกสำหรับช่องนี้
นึกอะไรไม่ออกพี่ทำช่องเป็นไงมาทำแล้วเป็นไงเอาความรู้สึกเป็นไงอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเฮียรู้สึกยังไงดีกว่าว่าพอมาเป็นสมาชิกของ RoboCafe เนี่ยรู้สึกเป็นไง
ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยครับทั้งสองคนเนี่ยครับเขาก็ค่อยๆไป
อ่า อ่า
อ่ามีผิดมีถูกบ้างเล็กๆนิดหน่อยอะไรก็ค่อยๆบอกกันเนี่ยครับเออทำให้ไม่ไม่กดดันดีครับ
อ่า แล้วแล้วในส่วนตัวเฮียชอบไหม
ชอบครับชอบแรกๆก็จะดูเขินๆนิดนึง
เออ
นะฮะ <laughs> แรกๆก็จะดูเพื่อนเอ่อ
ก็
ดู ดูประหม่าประหม่าไปนิดนึงแต่ว่า
เกรงๆนิดนึง
อ่าใช่ครับแต่พอ อ่า
เออใช่เห็นไหม
พอเริ่มเริ่มไปเนี่ยมันก็อ่ะพอไปได้ครับเริ่มเริ่มเริ่มสนุกดี
เอาไปได้ อันนี้อันนี้ตอนแรกก็ไม่อะไรหรอกไม่พูดไม่อะไรเดี๋ยวนี้พอเป็นพอเก่งปุ๊บสอนแกล้งคนอื่นละเห็นไหมแกล้งคนอื่นแล้วพี่ฟงแกล้ง
ครับ
พี่พงษ์
คนอื่นละ
พี่พงษ์ไม่ใช่คนดี
นี่กูรู้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้กูรู้ละ
ไม่ใช่คนดี
นะ แล้วไงเอามาถึงสุดท้ายนะครับมึงเนี่ยแหละตัวจี๊ดเลย
ผมผมผมเป็นคนดี
ตัวจี๊ดเลย นะครับอ่ะมึงเอาเต็มที่เลย
สบายใจยัง
เป็นเต็มที่เลย
ก็ ก็สำหรับสำหรับช่องที่ทำเนี่ยคือ
หลังจากช่องแรกที่ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวตั้งแต่พาไปซื้อกับข้าวซื้อวัตถุดิบนะครับยอดไลค์ก็ฉูดช่องมันนะนี่ผมพูดเลย
อ่าพอดี
นะครับพอเสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีเหตุต้องลบคลิปทิ้งนะครับมาทำ
แป๊บหนึ่ง
RoboCafe โอเคเลยครับผม
พอดีพอดีไอ้คนที่แล้วตายหาไปแล้วครับสบายใจยัง ก็คืออย่างนี้อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าก็คืออย่างนี้อ่าตอนแรกที่ที่จะเริ่มทำเนี่ยคือ <coughs> ผมอ่ะไม่ได้มี ไม่ได้มีไม่ถนัดตัดต่อไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พูดง่ายๆมึงทำอะไรไม่เป็นอ่ะมึงพูดอย่างนี้ดีกว่า
เอ้ยแต่ผมมีของผมมีวัตถุดิบ
ก็รู้แล้วแต่มึงทำอะไรไม่เป็นแต่มึงมีวัตถุดิบไงเออ
อ่า เรามีข้อต่อรองไง ก็คือถ้ามันอยู่เฉยๆเงี้ยมันก็จะเป็นของโชว์
อะไรนะครับเฮียอะไรนะครับ เอฟ ซี ไม่งั้นจะได้อะไรนะครับ เออ ไอเทนนี่คือลูกใช่ไหมโอเคจะบอกว่าเขาทำเป็น อ๋อนี่มึงด่าด่าใครวะ ด่าเฮียเหรอด่าเฮียว่าไอ้ไม่ใช่เฮียเอกเหรอ
นี่ นี่ถ้านี่ถ้าไม่เซ็นเซอร์นะไปแล้วนะ
โอ้ยนี่ไม่นี่ไม่ได้เซ็นเซอร์เลยอันนี้ไลฟ์สดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็คืออ่ะต่อก็คือเรามีเรามีของใช่ไหมแล้วเรามีความรู้สึกว่าอ่าถ้า
อ่า
ซื้อมาขายไป
อืม
มันก็จะได้แค่กำไรอย่างเดียวแต่ทีนี้เนี่ยพอมาเจออย่างพี่พงษ์เนี่ยเขาเขาอยากทำอยากนำเสนออยากอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่มันจะทำให้ของเล่นเนี่ยมันสามารถแปรรูป
อืม
ไป ไปเป็นไปเป็นอย่างอื่นนอกจากเอามาตั้งโชว์เฉยๆอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อมาขายไปแค่นั้นเองมันก็เป็น
คือจริงๆอ่ะคือจริงๆนะกูจะบอกให้ผมจะบอกให้คือจริงๆวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเราทำกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่องผมช่อง RoboCafe ที่ทำกันอยู่เนี่ยคือต้องการทำแล้วเป็นข้อมูลให้คนที่มาเล่นทีหลังอ่ะได้เข้ามาศึกษาเข้ามาดู
อ่าส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเราโพสต์ Facebook ฟึบ โพสต์ไปปุ๊บ
มันก็หายไป
มันก็หายไป
ใช่
อ่า ไม่เจอต้องมาดันต้องอะไร แต่เราทำเป็นคอนเทนต์ทำเป็นคลิปรีวิว
อ่า เพราะตอนนี้มันมี
แล้วก็พูดคุย
มันเก็บมันมันสามารถเก็บพวกนี้ได้ในเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน YouTube Facebook อะไรทั้งหลายได้แล้ว
แต่ แต่เชื่อได้ในเฟซยังไงก็ไม่มีใครหา
อ่ามันก็ไปลงไปลงไปลงใน
ไม่มีใครหา
Google ไงไม่ว่าจะเป็นใน
แต่
YouTube ใน Facebook อะไรเงี้ย
ถ้าเราลงใน YouTube ที่เราทำเป็นช่องอย่าง RoboCafe ทำไว้พอคนเขามา
อ่า
search ปุ๊บ มันจะเจอช่องที่คุณรีวิวไดเดนจิน พิมพ์รีวิวไดเดนจิน
อืม
มันก็จะขึ้นที่ช่องคุณ
ใช่ใช่
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักๆที่พวกเราไม่ต้องของช่อง RoboCafe หรือหมด ทุกคนที่ทำจะเป็นอย่างนี้หมด
ใช่เพราะว่าเราเราเราต้องการทำเป็นภาษาไทยด้วยส่วนใหญ่ที่รีวิวรีวิวเนี่ยมันจะเป็น
ถูกต้องไหม ใช่ ของมันเป็นของอะไรประเทศอะไร
อ่าญี่ปุ่น อ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นแม่งของสมัยก่อนแม่งมีรีวิวไหม
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีเออไม่มี พอดีช่อง RoboCafe แล้วของพวกนี้ย้อนอดีตไปสักสามสิบปี
ใช่เรายังมีอยู่
แล้วราคาแม่งตัวหนึ่ง
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็หักคาหัก
เออ
หักคาคลิปไปแล้ว
เออ ของ ใช่ อันเนี้ยมันคือปัญหา มันคือปัญหาเพราะว่าของมันแพง เพราะมันย้อนอดีต
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ไม่ใช่ของผมของพี่ฟง
อ่ะ พอเสร็จ ก็รีวิวแล้วเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย พอเสร็จปุ๊บ เป็นของคนไทย แล้วคนไทยอ่ะ ผมบอกเลย ชื่นชอบของเล่น พวกเซนไตเยอะมาก
ไม่ อ่าไม่ไม่แพ้ต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
อืม
อ่า แล้วตอนนี้คือเป็นความโชคดีของพวกเราคนไทยที่มีช่อง RoboCafe ได้มารีวิวหุ่นพวกนี้
อ่าเดี๋ยวก็ทำทำทำเรื่อยๆเพราะว่า
นะครับ ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้เน้นแต่จะเป็นเซนไตอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นหุ่นเหล็กหุ่นเก่า
อ่า
figure ตำรวจอวกาศเดี๋ยวถ้ามีถ้าหาของได้อะไรเงี้ยก็ก็ก็จะเอามาทำ
อ่า เป็นงานพวก
ทำให้ดูกัน
ย้อนยุคไปสักปี เก้าสิบส่วนใหญ่ปี
เก้าศูนย์ใช่
เก้าสิบ ถ้าปีปีลึกกว่า
เก้า
เก้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นของเล่นพวกสังกะสี
อืม
พวกอะไรพวกนี้ แต่ยุคพวกคุณทั้งสามคนนะครับ ในยุค เก้าสิบ นะครับของผม
อ่ามันเป็นยุคเรามันเป็นยุคเรา
ไม่ไม่ได้เราครับ คุณสามคนของผมไม่ทัน ของที่เขารีวิวผมไม่ทันเลย ผมดู YouTube ผมดู YouTube ต่างประเทศแล้วผมถึงรู้
เห็นสะสมข้างหลังเต็มเลย
ใครครับ ผมดู YouTube ย้อนหลัง
อ๋อ
อะไรมึงคิดอะไร นึกอะไรฮะนึกอะไร ผมเกิดไม่ทัน พวกคุณยุค เก้าสิบ ผมเด็กเจนใหม่ครับ ปียุค สองพัน
ครับพี่
นะครับ วาย ทู เค ยุค วาย ทู เค
ครับพี่
นะครับ อ่าแล้วไงอีก
ก็ก็ก็นี่แหละอย่างที่คุณเจบอกเราเราเก็บมันไว้เป็นข้อมูลฐานข้อมูลเป็นอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อใครอยากอยากดูในอนาคตไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นช่องเราก็ได้เพราะว่า
อืม
อ่าในต่างประเทศเขาก็มีทำก่อนเรานะพูดถึงแต่ว่าทีเนี้ย
แต่เราไม่ดูฟังไม่รู้เรื่องไง ใช่ไหม
อ่าเราอยากที่เราอยากทำเราอยากทำเป็นภาษาไทยแค่นั้นเอง่
ใช
อ่าแต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลึกล้ำถึงขนาดแปลงเหมือนต่างประเทศที่เขาแปลงกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะนั่งอำกันเองมากกว่า อ่าได้
เพราะราคาตัวหนึ่งเป็นแสนบาทก็มี
โอ้เป็นแสนก็มี
ใช่ไหมเวลารีวิวแล้วมันแค่แค่ดังป๊อก
แสนลำเค็ญแสนสาหัสก็เยอะ
หัวใจจะขาด
น้ำตาไหลเลย
คือ
นะ
โอเทสเนี่ยไม่กล้า
คือคือในคลิปที่ที่ที่เราทำเนี่ยเราพยายามจะ
เออ เลี่ยงไหมเลี่ยง
สังเกตว่าเราจะจะพยายามบอกว่า เหมือนนักสะสมหน้าใหม่อะอยากมา
อ่า
อาจจะซื้อนอกกล่องหรือในกล่องก็แล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้มีบทที่ว่าต้องซื้อในกล่องอย่างเดียวแต่ถ้าซื้อนอกกล่องอะไรที่มันจำเป็นอะไรที่มันควรต้องมีอะไรที่
อือฮึอือฮึ ที่มันต้องมี หรือขาดหายไปเวลาซื้อใช่ไหม
อะไรที่มันขาดเนี่ยก็พยายามบอกหรือว่าอย่างบางทีสอยเนี่ยก็นี่คือจุดดีของสอยนะ
เอออันนี้ สวยไม่บอกสวยไม่
จะพยายามบอกไม่บอกบอก
สวยบอกว่ามีไง
โดนบังคับให้บอก
ไม่ไม่สวยบอกสวยบอกมีแต่กาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จุดจุดนี้จะหักอะไรเนี่ยก็จะคอยเตือนว่าเออจุดนี้
อ๋อ โอเค ระวังนะระวังเออ
ระวังนะจะหักเนี่ยตรงจุดเนี้ยคือที่จุดที่สอยเนี่ยจะคอยบอก
ระวังนะระวังนะ ระวังนะไม่บอกหักแล้วไม่บอก
อ่า
อ่า
หักแล้วไม่บอก
อันนี้คือข้อดี
ซึ่งเป็นคลิปที่ต่างจากที่อื่นๆบางทีเขาจะแค่แปลงให้ดูแปลงอะไรแปลงง่ายชิบหายแต่เราแปลงยากมากเลย
ใช่บาง เมืองนอกไม่ unbox คือ unbox จริง
ใช่อันนั้นไม่ต้องกลัว
อ่าแต่
ๆแม่งแกะเปิดยกกล่องมาปุ๊บแม่งถ่ายเรียงปุ๊บแม่งจบเลยไม่มีไม่มีแกะอะไรออกมาให้ดู
อืม
ใช่คือแค่โชว์
เลย แค่ unbox อัน
ไม่กล้าไม่กล้าขยับ
บางเจ้าหนักกว่า เปิดมาไม่เปิดกล่องอะไรเลยรีวิวถ่ายผ่านไปอย่างเงี้ยจบเลย
ใช่
นะครับแต่ของเรานี่ของจริงทั้งแปลงทั้งจริงทั้งอะไรให้ดู
หักหักก็จริงหักก็จริง
หักก็จริงเออนะ
อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือพี่พี่เอกเนี่ยมีมี skill ในการแปลง
อ่า
ให้พี่เอกเล่าให้พี่เอกเล่าหน่อยพี่
อ่า
อ่า
เอกจะมีวิธีการแปลงและมีวิธีการพูดอย่าง
อ๋อ
เออแก
สมมติว่า
ให้มันแบบข้อข้อที่ต้องระวังอะไรอย่างนี้บอกกับนักสะสมหน้า
อ่า
ครับ
ใหม่อ๋อ
ก็มี ข้อบอกที่ก็ส่วนใหญ่จากประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ใช่
นะครับอย่างนี้นะครับอ่า
ผ่านมาแล้วผ่านมา
อย่างนี้นะ
อย่างนี้นะครับ
แล้ว
ครับ
อย่างนี้
แบบนี้นะ
อืม
นะครับ
ครับแบบนี้นะครับ
จับตรงนี้ดีนะครับ
อ่า
ใช่อันนี้มีประโยชน์
แล้วค่อยๆค่อยๆขยับ
ใช่
อันนี้มีประโยชน์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโหมันของมันเก่าด้วยนะ
ใช่
ถ้าเราอยู่ๆเราไป
ถ้าเราไม่รู้
จับให้มันยกแขนเลยเงี้ยบางทีก็หลุดอะไรหักอะไรเงี้ย
แล้วแต่ละตัวใช่ไหม
อันนี้คือข้อดีของเฮียเอกซึ่งเฮียเอกเขาผ่านมือเขาต้องมีประสบการณ์คือผ่านของจริงมาก่อน
โอ้
ครับ
เราไม่ได้นี่นะเราไม่ได้นี่นะคือ คือผมกับพี่เอกเนี่ยสมัยก่อนอยู่คลองถมเนี่ยเอาจริงนะงานงานที่จำของพี่ต่ายที่เป็นกระสอบอะ ผมผ่านกันมา จนถึงตอนนี้ผมผ่านกันมาหลายพันตัวนะ
อืม
พวกห้าสีเนี่ยผ่านมาผ่านมา
ตัวทองตัวอะไรผ่านหมดแล้วเออตัวทองอ่ะ
ผ่านมาหมดแล้วพวกตัวทองตัวอะไรเมื่อก่อนเอามาขายกันแบบเป็นถุงๆเลยแต่ว่าเออแบบเราเราผ่านตรงนั้นมาแล้วเราก็ไม่อยากกลับไปทำ
อยากย้อนเวลา
ผมว่าถ้าย้อน
<laughs> ตัวทองขายเป็นแสน
ถ้าย้อนเวลาย้อนเวลามีกล้องวงจรปิดไปมีติดคุกนะจริง จริงๆอย่าย้อนเลยอย่าย้อนเลยดีแล้วอย่าย้อนเลย
<laughs> อ๋ออันนั้น อันนั้นต้นทางเลยนะ
<laughs> อย่าย้อนเลย
มีมาตั้งแต่ต้นทางเลยนะ
ไม่ก็คือในในความหมายก็คือเราเราเราผ่านพวกนี้มาทุก ทุกซีรีส์ทุกตัวแล้วเราจับมาเนี่ยอย่างพี่เอกเนี่ยเวลาพี่เอกขายของอยู่คลองถมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาแปลงให้เด็กเนี้ย
ตัว
เด็กๆจะมาซื้อร้านพี่เอกเนี่ยพี่เอกก็จะแบบ
เออต้องแปลงให้เขาดูอะไร
อย่างนี้นะครับแปลงอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
Transformer Beast War เซนไต
อ่า
หุ่นเหล็กอะไรเงี้ยพี่เอกก็เนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับอันนี้ข้อดีของพี่เอกคือจะค่อยๆทำจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสอน อ่าอันนี้เป็น skill ที่พี่เอกแบบมีมาตั้งแต่ตอนที่ ที่อยู่คลองถมแล้ว
อือหือ
อ่าส่วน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 ของผมก็ผมก็สไตล์ผมแหละผมก็ขายแบบอ้าวพี่อย่างนี้นู่นนี่นั่น
พี่สวยก็เก่งพี่สวยผ่านของอ่าของผ่านมือเยอะ
ก็ก็ก็จับก็จับ
แปลงแปลงเก่งมากแปลงเก่งมาก
จับจับมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่าพี่เอก
ใช่แต่ข้อเสียของพี่สวยคือมันใจร้อน มันปุ๊บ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 มันเร็วไงแต่มันแปลงแล้วมันเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็
หัก
ลูกคือประจำเลยลูกค้ามาซื้อของตัวนั้นขายแล้วแต่ต้องแปลงเพื่อที่จะใส่กล่อง
ไลดีน
อ่า
ไลดีน เอส โอ ซี เอามายืนโชว์หน้าตู้
ไม่เป็นไรเลย
โชว์หน้าตู้เสร็จไม่เป็นไรนะพอเวลากำลังจะเก็บลงกล่องเนี่ยเหลือขั้นตอนสุดท้ายถอดหัวไอ้เหี้ยหน้ากากหัก
ไม่เป็นไร แค่นั้นเอง อ่าฮะ มันมันมันจะมีปัญหาตอนตอนตอนที่เราจะใส่กล่องอ่ะเออมันจะมีปัญหาตรงนั้นทุกที
แล้วก็บอกลูกค้าที่หักอ๋อหัก
ลูกค้าจะซื้อเหรอ
หักแล้วครับ
เออลูกหักก็ผ่านเออก็จริงอยู่ตั้งนานไม่หักแล้วมาหักตอนที่มาลงกล่องไง
งั้นไม่เป็นไรครับ
เออเลยแบบ
คือก็ก็ก็มีมันก็มีมันก็มีแต่ว่าอ่าหลังๆก็จะพยายามอันไหนแบบปอกๆก็อยู่ข้างในแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเลยไม่หักผมยังไม่เคยจับเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่น อ่า
ไม่ไหวโดนบ่อยๆเข้าเนื้อ
อ่ะใช่ใช่ของราคาสูงแล้วแนวแนวโน้มของช่อง RoboCafe เป็นไงจะจะแนวโน้มจะอนาคต
แนวโน้มเป็นไง
จะมีการเพิ่มเติมอะไรไหม
ก็เราก็พยายามคิดคอนเทนต์ใหม่ๆแต่ตอนนี้อุบไว้ก่อนเนาะ รอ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 ให้ได้รอให้ได้วีซ่า
โอ้มีอุบไว้ก่อน อ๋อ อ๋อมีมีตลอนทัวร์ตลอนทัวร์ต่างประเทศอ่ามี
อ่าอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าบอกนี้ได้พี่ไม่เป็นไรพี่พูดเลยอ่าขั้นขั้นต่อไปเราน่าจะ collab
อ่าแล้วก็จะมีไป collab กับช่องช่องบางช่อง
จะพยายามหาเวลาไป
อ่า
จะไปแลกแลกเปลี่ยน
อย่างลุงเจก็ลุงเจก็ไป
ความรู้ อ่า
collab มาแล้ว
เราก็เคย collab กันกับ
TFbyJ นะครับ collab มาแล้ว
เรื่อง Transformer อ่า
ใช่
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดูว่าเออมีมีใครที่ที่ที่เขาว่างสะดวกอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ ใช่
แต่แนว
มีคนหนึ่งที่เราที่เราไอ้นี่ไว้มีคนที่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 พี่พงษ์คุยไว้ผ่านพี่เอกก็คืออีกคนหนึ่งที่อยู่ในรายการแชมป์แฟนพันธุ์แท้พี่แมน
แนว อ่าฮะ อ๋อ
พี่แมนแต่ว่ายังยังไม่มี
พี่แมนคนไหนคนแชมป์หรือคนที่เข้ารอบพี่แมนอีกคนหนึ่งที่
ไม่ไม่ พี่แมนคนที่ใส่แว่นสูง
อ๋อโอเคแกแกเคยมานี่แกเคยมาเดินนี่ผมจำได้
ๆใช่ใช่ อ่าที่เป็นนักพากย์พี่แมนที่เป็นนักพากย์
ผม อ่าผมแกเคยมาเดินที่นี่ที่พันทิพย์เราเนี่ยแกเคยมาเดินแกเคยมาเดิน
อ่า อยากอยากไปสัมภาษณ์เขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องน้องอีกคนหนึ่งอยู่พระรามสอง
อืม อือหือ
วันก่อนโทรมาแล้วบอกพี่ไม่มีเวลาเลย
อืม
พี่ไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปแน่นอนแต่ขอทำให้มันนิ่งๆก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องงานด้วยแล้วตอนนี้มี มีประมูลด้วยอ่าหลายอย่างนิดนึงก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปงเขาก็ติดงานด้วยไงช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่เอกก็จะเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวนิดนึง
อืม ใช่ครับ อ่า
ก็จะแผนมันก็จะยืดไปอีกนิดนึงแต่ค่อยๆอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่แน่นอน
อืม แต่คลิปที่ถ่ายที่เป็นหุ่นที่ปกติลงทางช่องโลโบก็จะมีตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเขามาถ่ายกันสต็อกกันที
มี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 
ตุนไว้เยอะครับ
ตุนไว้เยอะใช่ไหมสต็อกไปเยอะใช่ไหม
ตุนตุนไว้
เดี๋ยว
วันพฤหัสวันเดียวมันถ่ายประมาณห้าหกคลิป ช่องอะไรวะโคตรขยันเลย TFbyJ เดือนหนึ่งประมาณสามคลิป
ช่องนั้นยังไม่เจ๊งเหรอ
ยังครับ ช่องนี้ตายยาก ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ผม อ้าว นะครับ อ่า เดี๋ยวตู้ฝาก A นะครับ เราจะขึ้นค่าตู้
เดี๋ยวมีแตก
นะครับ เดือนละพันห้ากลายเป็นเดือนละสองหมื่นห้านะครับ
ได้ได้ได้
โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ เอามีอะไรเสริมอีก มีอะไรฝาก อ่า มีช่องทางไหนฝากนะครับ RoboCafe มีอะไรฝาก บอกเลย
ก็
ทั้งช่อง
ติดตาม ติดตามช่อง RoboCafe ได้นะครับ
ทาง YouTube
ทาง YouTube
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ RoboCafe นะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วมีเพจ Facebook ไหม
อย่าง ตอนนี้ใน
อ่ะ
YouTube ช่องทางเดียว
อ๋อ มีทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับ โอ้ ตื่นเต้นกันอยู่เลย ยังตื่นเต้นเลย ใหม่ๆ ใหม่ๆ ยังตื่นเต้น ก็โอเคนะครับ โอเค ก็แค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและเสียงปรบมือให้ช่อง RoboCafe หน่อยครับ อ่ะ อย่าเพิ่งไปนะครับ ทางห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับ มีของ gift set พรีเมียมมามอบให้ทั้งสามท่านนะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
อะไรอ่ะ
โดนแล้ว เอามามามาถ่ายวิดีโอหน่อยถ่ายวิดีโอหน่อย
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้แล้ว
อยากเห็นภาพมา
มามาพี่
อ้าวโดนแล้วชิบหายกูกูเสือกกดนั่นไปแล้ว
เปิดไปแล้วฮะ เสียงไปกระซัด
นี่แม่งปีอะไรวะเนี่ยสองพันเท่าไหร่
สองพันยี่สิบสอง
นะ
สิบสิบหกปี
สิบหกปี
แห่งความหลัง
สามสองหนึ่ง
เออ
เอียงเลยเอียงเอียงเลย
พี่เอียงพี่เอียงพี่เอียง
โอเค